ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเนื้อหาที่เราเคยเรียนผ่านมาแล้วก็คือเรื่องของการจำแนกสัตว์ตามที่อยู่อาศัยนะคะ เรามาดูนะคะการจัดกลุ่มสัตว์ตามที่อยู่อาศัย เราสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ เนื้อหาที่คุณครูจะให้นักเรียนรู้ก็คือ 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะเรามาดูกันเลยว่าสัตว์บกนะคะก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นบนต้นไม้ในถ้ำในโพรงใต้ดินก็ถือว่าเป็นสัตว์บกนะคะ เด็กๆเรามาดูตัวอย่างของสัตว์ที่อยู่บนบกนะคะ ก็คือผึ้งนะคะผึ้งจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะ ต่อมาก็คือผีเสื้อนะคะ แล้วก็ยีราฟ และสุดท้ายก็คือช้าง นี่คือตัวอย่างของสัตว์บกที่ดำรงชีวิตหรือว่าอาศัยอยู่บนบกนะคะ ถือว่าเป็นสัตว์บกทั้งหมดนะคะ ยังมีตัวอย่างสัตว์อีกมากมายนะคะ ที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็คือสัตว์น้ำนะคะ ชื่อก็บอกแล้วก็คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ อย่างเช่นปลานะคะ โลมา หมึก กุ้ง ปูนะคะ นี่คือตัวอย่างของสัตว์น้ำที่ดำรงชีวิตหรืออาศัยอยู่ในน้ำนะคะ หากินอยู่ในน้ำนะคะ เรามาดูประเภทของสัตว์ต่อมานะคะ ก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ สัตว์ประเภทนี้นะคะ หลายคนก็ยังสับสนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีจุดข้อสังเกตในการแยกนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ เด็กๆ จุดแรกเลยก็คือเขาจะวางไข่อยู่ในน้ำนะคะ แล้วเป็นตัวอ่อนนะคะ ตัวอ่อนของเขาก็จะหายใจด้วยเหงือกและผิวหนัง เพราะเขายังดำรงชีวิตอยู่ในน้ำอยู่นะคะ ต่อมาเมื่อเขาเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะคะ เขาจะหายใจด้วยปอดและผิวหนัง เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะ และต่อมาเขาจะเป็นสัตว์ประเภทก็คือเลือดเย็นนะคะ สัตว์เลือดเย็นหมายถึงอะไร สัตว์เลือดเย็นก็หมายถึง สัตว์ที่มีอุณหภูมิของร่างกายไม่คงที่นะคะจะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศนะคะอย่างเช่นถ้าอากาศหนาวนะคะเลือดของเขาก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพอากาศหนาวถ้าอากาศร้อนนะคะเลือดของเขาอุณหภูมิร่างกายของเขาก็จะเปลี่ยนสภาพไปตามอุณหภูมินั้นๆนะคะนี่คือจุดสังเกตของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะก่อนที่จะไปดูตัวอย่างนะคะเด็กๆคุณครูยกตัวอย่างนะคะวงจรชีวิตของกบนะคะซึ่งกบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะตอนแรกที่เป็นตัวเต็มวัยนะคะเริ่มจากตัวเต็มวัยเสร็จแล้วเมื่อเกิดการผสมพันธุ์นะคะเขาก็จะวางไข่อยู่ในน้ำนี่คือไข่ของกบหลังจากนั้นเขาก็จะกลายเป็นลูกออสในขณะที่เขาเป็นลูกออสนะคะเด็กๆเขาจะดำรงชีวิตอยู่ในน้ำตลอดเวลาเลยและเขาหายใจด้วยเหงือกนะคะหายใจด้วยเหงือกและต่อมาเขาจะไปเป็นลูกกบแล้วค่ะจะกลายเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะคะเขาก็จะหายใจด้วยปอดนะคะแล้วก็ผิวหนังสามารถอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนะคะนี่คือจุดสังเกตของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะและนี่ก็คือตัวอย่างวงจรชีวิตของกบนะคะ ต่อมา ตัวอย่างนะคะของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็อย่างเช่นอึ่งอ่างนะคะต่อมาซาลาวันเดอร์ค่ะ และก็กบนะคะ คางคก เขียดนะคะนี่คือตัวอย่างของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะซึ่งเขาจะวางไข่ในน้ำและเป็นลูกออสก็จะอาศัยอยู่ในน้ำหายใจด้วย หายใจด้วยเหงือกนะคะโทษทีหายใจด้วยเหงือกเมื่อโตเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะคะเขาจะอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำและเขาจะหายใจด้วยปอดนะคะแล้วก็ผิวหนังนะคะนี่คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะเรามาดูสัตว์ประเภทต่อมานะคะก็คือสัตว์เลื้อยคลานนะคะเรามาดูจุดสังเกตนะคะของสัตว์เลื้อยคลานหนึ่งเลยก็คือเป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะก็คืออุณหภูมิของร่างกายไม่คงที่นั่นเองต่อมาจุดสังเกตก็คือหายใจด้วยปอดแสดงว่าเขาอยู่บนบกนะคะเด็กๆอาศัยอยู่บนบกนะคะต่อมาก็คือผิวหนังมีเกล็ดปกคลุมนะคะ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คืองูนะคะงูมี ผิวหนังนะคะมีเกล็ดปกคลุมนะคะนี่คือสัตว์เลื้อยคลานต่อมาก็คือจิ้งจกนะคะแล้วก็ตุ๊กแก เต่า จระเข้นะคะ เด็กๆยังจะสับสนนะคะ ส่วนมากยังจะสับสนจระเข้กับเต่านะคะ คิดว่า จระเข้กับเต่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะ เพราะเต่ากับจระเข้เขาไม่ได้วางไข่ในน้ำนะคะ เขาวางไข่บนบก พอหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเขาฟักตัวนะคะ เขาก็จะอาศัยอยู่บนบกนะคะ ไม่ได้อาศัยอยู่ในน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นจระเข้กับเต่าไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ เด็กๆเป็นสัตว์ประเภทเลื้อยคลานค่ะ ทีนี้คุณครูมีกิจกรรมทบทวนนิดนึงนะคะ เพื่อให้เด็กๆมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ก่อนที่จะทำใบงานเก็บคะแนนของคุณครูในวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่สัตว์ที่เป็นประเภทเดียวกัน เริ่มจากปลานะคะ ปลาเป็นสัตว์ประเภทไหนคะเด็กๆปลาเป็นสัตว์ประเภทสัตว์น้ำนะคะ เพราะฉะนั้นปลาก็จะต้องจับคู่กับสัตว์น้ำ สัตว์น้ำแถวข้างล่างนั่นก็คืออะไรคะ ปูถูกต้องนะคะ ต่อมาเป็ดนะคะ เป็ดเป็นสัตว์ปีกก็ได้นะคะ นอกจากเป็นสัตว์ปีกแล้วนะคะ เป็ดยังเป็นสัตว์อะไรคะ สัตว์บกถูกต้อง เพราะฉะนั้นเป็ดจะต้องคู่กับสัตว์บกนั่นก็คืออะไรคะ นกนะคะ ต่อมานะคะ เต่านะคะ เมื่อกี้คุณครูพูดไปแล้วนะคะ ว่าเต่าเป็นสัตว์ประเภทไหน เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าเต่าเป็นสัตว์ประเภทไหนคะ สัตว์เลื้อยคลานก็จะต้องคู่กับสัตว์เลื้อยคลาน นั่นก็คือจระเข้นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สัตว์ต่อมาก็คือคางคกนะคะ คางคกเป็นสัตว์ประเภทไหนคะ คางคกเป็นสัตว์ประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำถูกต้องค่ะ ก็จะต้องคู่กับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นก็คือ กบถูกต้องค่ะ และสุดท้ายก็คือควายที่เหลืออยู่นะคะ ควายเป็นสัตว์บกนะคะ เด็กๆก็จะต้องคู่กับวัวนะคะ นี่คือกิจกรรมทบทวนของคุณครูนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูมีใบงานเก็บคะแนน 5 คะแนนนะคะ ถ้าใครทำถูกต้องครบทุกข้อก็จะได้เต็มคือ 5 คะแนนนะคะ เด็กๆเรามาดูใบงานเก็บคะแนนของคุณครูในวันนี้ก็คือให้นักเรียนจำแนกนะคะ ให้นักเรียนจำแนกสัตว์ตามที่อยู่อา ศัยนะคะ เมื่อกี้คุณครูอธิบายไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับสัตว์การจำแนกสัตว์นะคะ นักเรียนดูภาพที่1นะคะ ใบงานนี้นะคะไม่ได้ทำในสมุดนะคะ เด็กๆทำผ่านลิงก์ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์ใบงานนี้ไปให้เหมือนเดิมค่ะ ก็คือเลือกคำตอบภาพแรกก็คือรูปอะไรคะ รูปเขียดนะคะ เขียดเป็นสัตว์ประเภทไหน เด็กๆก็คลิกแล้วก็เลือกนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ 10 ข้อนี้คะแนนเต็มคือ 5 คะแนน คุณครูก็จะหาร 2 นะคะ ใครได้ 10 ก็คือได้ 5 คะแนนเต็มนะคะ นี่คือใบงานเก็บคะแนนของวันนี้นะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการทบทวนนะคะ การจำแนกสัตว์ตามที่อยู่อาศัยนะคะ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ